สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ เรากลับมาอยู่กันที่ศูนย์รวมรถยนต์มือสองปฏิพัทธ์ออโต้นะครับสำหรับภายในคลิปนี้ครับอันมี4ประตูตัวสูง ไม่ว่าจะเป็นขับ 2 ขับ 4 เกียร์ธรรมดา เกียร์ออโต้มาแนะนำให้กับลูกค้าได้รับชมกัน ซึ่งเราเอารวมแบรนด์ที่เป็นยอดนิยม ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ท็อป มารองท็อปหรืออาจจะเป็นตัวแบรนด์ที่หลาย ๆ ท่านอาจจะมีการสอบถามกันเข้ามาบ้างนะครับพวกนี้คือติดตลาดในประเทศไทยแน่นอน เพราะนั้นน่าใช้ทุกคัน แต่คราวนี้ติดอยู่อย่างเดียว รถรุ่นไหนล่ะ ที่มันจะเหมาะกับการใช้งานของเรานะครับ มาเริ่มดูคันแรกก่อนเลยดีกว่า สำหรับอีกค่ายหนึ่งนะฮะไม่พูดถึงเป็นไปไม่ได้ ไม่พาดูเป็นไปไม่ได้ ไม่มีในร้านเป็นไปไม่ได้ มิตซูบิชิไททันนะครับ 2.4 GT Premium เกียร์กระปุกขับเคลื่อน 4 ล้อ รถปี 2019 ซึ่งมันเป็นตัวโฉมใหม่ไททันเนี่ยถ้าเกิดเราติดตามข่าวสารกันดีเนี่ยจะเป็นตัวรถกระบะแบรนด์แรกเลยก็ว่าได้ที่มีการปรับเปลี่ยนหรือว่าเล่นตัว Minor Change นะครับก็จะมาพร้อมกับตัว Pajero Sport นะฮะถูกต้องใช่ไหมครับ ลองย้อนกลับไปดูในช่วงของการเปิดตัวครั้งแรกได้นะครับคราวนี้เนี่ยการดึงจุดเด่นออกมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัวระบบขับ 4 ที่มี diff lock มาให้แล้วนะฮะพวกแบบระบบเบรก ABS EBD BA ตัวขับ 4 ถ้าเกิดโฉมก่อนหน้านี้เกียร์ขับ 4 ยังไม่เป็นแบบตัวปรับมือหมุนถูกต้องใช่ไหมครับ จะเป็นแบบ 2 เกียร์อยู่ แต่ตัวนี้เป็นเกียร์แบบปรับมือหมุนแล้วเรียบร้อยนะครับแล้วก็รูปทรงตัวรถที่โดดเด่นฉาบฉวย แล้วก็ถูกใจวัยรุ่น แล้วก็คนที่ชอบรักในสาย 4 wheel drive หลาย ๆ ท่านเยอะนะครับ สวยงามมากนะครับไฟหน้าเนี่ยยอมรับส่วนหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดเป็นในความรู้สึกส่วนตัวเนี่ยหันว่าไฟหน้าของไททันถือว่าแบบนี้เลยยกนิ้วให้สวยมากนะครับ แล้วก็สำหรับถ้าเกิดใครอยากไปต่อเนื่อง หรือว่าอยากไปต่อเติม หรือว่าอยากไปเพิ่มเติมในอนาคต เป็นตัวขับ 4 แบบเต็ม 100% ก็สามารถทำได้ เพราะว่าพื้นเพของตัวรถ body โครงสร้างมันเป็นแบบนี้มาอยู่แล้ว เราแค่แต่งนั่นแต่งนี่เสริมนิดทำหน่อยก็ถือว่าจบแล้วนะครับ ถ้าเกิดแบบเด่นๆเลย ก็จะมีกล้องมอง 360 องศา อันนี้คือจุดไฮไลท์นะครับ 2 ก็จะมีเป็นตัวแอร์อยู่บนหลังคาด้านบนนะฮะ คันนี้ได้มีการทำคลิปลงไปใน YouTube แล้วเป็นที่เรียบร้อย เข้าไปดูรีวิวเต็มกันได้ หลังจากจบคลิปนี้นะครับ คราวนี้เนี่ยตัวราคาสำหรับคันนี้เป็นตัวปี 19 อันตั้งราคาขายไว้อยู่ที่ 799,000 บาท ย้ำนะครับ 799,000 บาท นี่คือคันแรก ถ้าเกิดคุณคิดว่าเจ้าไททันคันนี้เหมาะกับตัวคุณรีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ เรามาดูคันที่ 2 กันต่อครับ นี่คือพญามัจจุราชนะฮะถ้าเกิดเรามองเนี่ย สี่ประตูตัวสูงสีดำเนี่ยเป็นอีกสีหนึ่งที่มันสร้างความหลงไหลเสน่ห์ในการขับขี่ได้ดีนะครับคราวนี้เป็นในคิวของแบรนด์หลักแล้วฮะที่เรารู้จักกันดีแน่นอนไม่ว่าเราจะเป็นแบบตาสีตาสาไม่รู้เกี่ยวกับตัวรุ่นย่อยรถไม่รู้เกี่ยวกับตัวรุ่นรถอะไรเลยทั้งสิ้น นี่คือ Toyota Hilux Revo 2.4 มิด 4ประตูตัวสูงเกียร์ออโต้ขับเคลื่อน2ล้อครับ คันนี้เนี่ยบึกบึนมาก บึกบึนโคตรๆนะฮะ body รถเนี่ยที่มันดูใหญ่ขนาดนี้เป็นเพราะว่าในส่วนของของแต่งด้วยนะครับคันนี้จะมีชุดแต่งที่มีติดตั้งมาให้แล้วก็จะเป็นของ Fortenza คือตรงรุ่นของแท้ไม่ใช่เป็นตัวของเทียมนะฮะ Fortenza เนี่ยถ้าเกิดเราพูดกันว่ามันคืออะไรมันก็เหมือนเป็นตัวชุดแต่งที่จะเป็น partner นะครับเอามาประกอบตกแต่งกับตัวรถเพิ่มเติมบางอย่างก็อาจจะมีการประกบเข้าไปเลยโดยที่ไม่ต้องเจาะโครงสร้างตัวรถเลยทั้งสิ้นเหมือนกับตัวกันชนหน้าตรงนี้มันจะครอบไปเลยนะฮะอันนี้คือมันจะครอบไปเลยนะครับแล้วก็สำหรับตัวโฉมนี้เนี่ยความโดดเด่นหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นในเรื่องตัวการขับขี่ขุมกำลังระบบหัวฉีดนะครับแล้วก็ไฟหน้านี่ก็จะเป็นตัว Full Set LED นะรวมถึงตัดหมอกด้วยถ้าเกิดมิดกันนับตามระดับของตัวรุ่นย่อยก็จะเป็นตัวรองท็อปคันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะฮะน่าใช้มากนะครับซึ่งถ้าเกิดอย่างเราทั่วบ้านทั่วไป ก็แนะนำนะฮะเน้นหาเป็นตัวโตต้าเราก็ต้องยอมรับครับว่าใน 77 จังหวัดในประเทศไทยไม่มีจังหวัดอะไรที่ไม่มีอะไหล่โตโยต้าขายถูกต้องใช่ไหมฮะการ service เนี่ยคือมันง่ายการ maintenance คือมันง่ายและก็การขับขี่มันก็ง่ายด้วยเช่นเดียวกันอันนี้ตอบโจทย์เลยสำหรับคนต้องการ4ประตูตัวสูงเกียร์ออโต้ขับ2และในราคาประหยัดนะครับถ้าเกิดเราลองเปรียบเทียบเนี่ยคันนี้อาจจะ ขายถูกกว่าป้ายแดงเนี่ยประมาณ 170,000 บาทนะครับประมาณ 170,000 บาทนี่คือตีเป็นกลมๆสิ่งที่คุณลูกค้าประหยัด soft ลงไปเพราะนั้นคันนี้ตัวรถปี 2021 โคตรใหม่เลยนะฮะรถปีเดียว อันตั้งราคาขายไว้อยู่ที่ 789,000 อันย้ำนะฮะ 789,000 สีดำคันนี้ 789 เรามาดูคันที่ 3 กันต่อครับ นี่ก็ หนึ่งในตองอูอีกคันหนึ่งนะฮะต้องยอมรับนะครับว่าสำหรับตัวโฉมนี้ในปัจจุบันตอนนี้เราไม่ค่อยได้เห็นกันตามที่ไหนแล้วหรือว่าอาจจะมีแต่เป็นส่วนน้อย ต้องบอกว่าของที่ร้านเราเนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งคันที่สวยมาก นะครับถามว่าพูดเกินจริงไปหรือเปล่าไม่เกินแน่นอนครับไม่ว่าจะดูในคลิปเต็มหรือมาดูในคลิปนี้แล้วเข้ามาดูรถตัวจริงที่ร้าน รับประกันเลยว่าไม่มีคำว่าผิดหวังเกิดขึ้นในหัวใจแน่นอน อันเรียนให้ทราบด้วยความสัตย์จริงนะฮะคันนี้เป็น Isuzu D-Max นะฮะ 3.0 V-Cross Z H ตัวท็อปสุดนะฮะท็อปสุดนะครับเป็นรถปี 2017 นะฮะสำหรับคันนี้ซึ่งมันเป็นตัวท็อปเลยนะฮะโฉมสุดท้ายแล้วนะครับก่อนที่เราจะไม่เห็นตัวหน้านี้แล้วก็จะกลายเป็นตัวหน้าโฉม Stealth นะครับเพราะนั้นคันนี้เนี่ยจะเป็นตัวปี 2017 ราคานะแดนขอดูราคาก่อนนะจำราคาไม่ได้เพราะว่ารถมันมีหลายคันเยอะจัดนะครับสำหรับคันนี้เนี่ยราคาเนี่ยตัวรถปี 17 อันตั้งขายไว้ 779,000 779,000 บาท 3,000 V-Cross ขับเคลื่อน4ล้อเกียร์ออโต้นะฮะทุกอย่างใช้งานได้ตามปกติหมดจอ Kenwood อยู่นะครับตัวโฉมนี้ยังเป็นจอของ Kenwood อยู่ เดิมๆใหม่ๆแห้งๆไม่ว่าจะเป็นคันไหนก็ตามรับประกันในเรื่องตัวคุณภาพไม่มีประวัติการชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมหรือว่าจมน้ำตัดต่อเป็นกฎหมายนะครับอันนี้ไม่มีแน่นอนรับประกันเลยว่าคุณลูกค้าครับต้องได้สิ่งที่ดีที่สุดกลับบ้านไปตรงนี้อันกล้าพูดได้เลยหรือถ้าเกิดอย่างบางท่านที่ยังไม่ซื้อยังไม่เลือกหายังไม่ได้ดูเป็นคันไหนไว้เป็นหลักเป็นแหล่งไม่เป็นไรครับอันนี้อันเอามาให้เป็นตัวเลือกเอามาให้ได้รับชมกันก่อนถ้าเกิดเราดูกันว่า 1 2 3 คันนี้เราอาจจะเหมาะกับการใช้งานของตัวเราเองก็รีบติดต่อเข้ามาได้เพราะว่าเราก็ต้องบอกแบบนี้อีกอย่างก็คือสินค้ามีจำนวนจำกัดนะครับเรามาดูคันถัดไปครับนี่ก็สำหรับขุมกำลังนะฮะ YD 25 เราจะมองข้ามตัวรุ่นนี้ไปเป็นไปไม่ได้นะครับคันนี้จะเป็นตัว Navara MP 300นะฮะ 2.5 VL Sportech ตัวนี้ก็จะเป็นตัวจอที่เป็นของ Kenwood เช่นเดียวกันนี่คือตัวท็อปสุดคราวนี้เนี่ยมีการต่อพ่วงท้ายคำว่า Sportech Sportech นี่คืออะไรอันก็ต้องเน้นย้ำให้กับพี่ๆท่านได้ทราบเผื่อบางคนอาจจะไม่เคยได้ยินเผื่อบางคนอาจจะไม่คุ้นหูเผื่อบางคนไม่ทราบ Sportech เนี่ยคือเป็นตัวชุดแต่งที่ Navara มีการเอามาทำเป็นการตลาดเพื่อแข่งกับรถแบรนด์อื่นอาทิอย่าง Isuzu มีอะไรครับ X Series Toyota มี TRD มีนู่นมีนั่นมีนี่มันก็เลยต้องมีเป็นตัว Sportech เข้ามาแต่ Sportech เนี่ยเราจะบอกว่ามีแค่ตัวรถกระบะเดียวใช่หรือไม่ไม่ใช่นะฮะรถเก๋งก็มีเช่นเดียวกันนะครับซึ่งมันมีการเพิ่มเติมขึ้นมาก็คือจะเป็นตัวสเกิร์ตหน้าสเกิร์ตท้ายและก็ตัว sport bar นี่ถือเป็นอีกคันหนึ่งครับอันทำลงใน YouTube เป็นคลิปเต็มไว้แล้วเป็นที่เรียบร้อยเข้าไปดูเพิ่มเติมกันได้เลยอันนี้เป็นตัวเกียร์ธรรมดานะครับแต่นาวาร่าเนี่ยอันลืมพลาดไปคันหนึ่งถามว่ามีออโต้ขับ4ไหมถ้าเกิดเป็นตัวนิสสันนาวาร่านะฮะอันมีนะครับยังไงเดี๋ยวถ้าเกิดจบคลิปนี้ลองเข้าไปเลือกดูหลังจากจบคลิปนี้ได้นะครับ ถ้าเกิดยังไงสนใจนะฮะเป็นตัวออโต้ขับเคลื่อน4ล้อตัวท็อปถ้าเกิดจบคลิปนี้ลองเข้าไปดูเป็นตัวคลิปเต็มใน channel YouTube ของทางร้านเราได้ด้วยเช่นเดียวกันคราวนี้เนี่ยตัวราคาสำหรับนาวาร่าเดี๋ยวต้องขออนุญาตดูแป๊บหนึ่งนะฮะ คันนี้เนี่ยตั้งราคาขายไว้นะฮะอยู่ที่ 599,000 บาท ย้ำนะครับ 599,000 คันนี้คือคันที่ 4 แล้ว 1 2 3 4 ถูกใจ โดนใจ เหมาะกับใครบ้างหรือเปล่า ถ้าเกิดพี่ๆทุกท่านชอบถูกใจยังไงสามารถคอมเมนต์ บอกอันได้ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับหรือไม่งั้นเนี่ยหลังไมค์กิ้งก้างกันเข้ามาได้เลยไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรศัพท์หรือว่า ID Line หรือว่า inbox กันเข้ามาใน Facebook ก็แล้วแต่ช่องทางในการติดต่อที่แต่ละท่านจะสะดวกเรามาต่อกันถัดไปฮะ นี่ก็ถือว่าเป็นตัวรถอีกรุ่นหนึ่งนะฮะที่จะขาดจากร้านเราเลยเป็นไปไม่ได้ Ranger นะครับ body แม่งโคตรใหญ่เลยถ้าเกิดเรานับเรียงกันมานะดูนาวาร่ากันมาแล้ว แล้วก็ดู Ranger ถัดมาเดี๋ยวต่อไปน่าจะเดากันได้นะฮะว่าเป็นรุ่นอะไรนะครับสับคันนี้เป็นตัว Ford Ranger 2.2 XLT นะฮะ Duratorq DD TCI นะครับคันนี้จะเป็นตัวเกียร์ออโต้ครับขับเคลื่อน2ล้อเป็นเกียร์ออโต้แบบ6 สปีดตัวนี้จะเป็นตัวรถปี 2018 ซึ่งเป็น Ford Ranger แดงที่สวยมากนะฮะเราอาจจะเห็นได้ว่าสีเนี่ยที่เราเจอสำหรับตัวรถกระบะมันก็จะมีหลากหลายสีขาวสีดำสีบรอนซ์นะฮะหรือว่าจะเป็นสีอื่นเองก็ตามคราวนี้พอมาเจอกระบะที่มันเป็นแดงสาดนั้นเนี่ยรับประกันเลยว่าคันนี้ถือว่าเป็นรถอีกรุ่นหนึ่งที่แดงและสดมากสีเดิมโรงงานนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดใครชอบตัวรถที่เป็น body กระบะ American style อันต้องขอแนะนำว่า Ranger คันนี้ มีเป็นสกู๊ปดักลมแต่งนะฮะคิ้วซุ้มล้อนะครับแล้วก็แม็กยางตรงนี้ก็เบิกให้ใหม่ทั้งหมด ขับใช้งานได้ตามปกติเลยฮะเครื่องเดิมเกียร์เดิมนะครับไส้ในเดิมทุกอย่างคือเดิมทั้งหมดเพราะนั้นตรงนี้ถ้าเกิดคุณลูกค้าอยากจะเอาไปตรวจเช็คประวัติเข้าศูนย์ของโชว์รูมฟอร์ดได้หรือไม่ เต็มที่เลยฮะ เต็มเหนียวได้เลย อันรับประกันแน่นอนว่าต้องได้สินค้าที่มีคุณภาพที่ดีที่สุดไปจากมือคู่นี้นะครับคราวนี้เนี่ยต้องขออนุญาตดูราคานิดนึง อย่างที่บอกนะฮะคือรถตอนเนี้ยมันมีเยอะ บางคันอาจจะจำไม่ได้บ้างบางคันอาจจะจำได้บ้างก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะ คันนี้ราคาจะอยู่ด้านหลังนะครับ โอเคสำหรับตัว Ranger คันนี้ราคาจะอยู่ที่ 599,000 บาท ย้ำนะฮะ 599,000 บาท เพราะนั้นครับนี่เป็นอีกคันหนึ่งที่น่าสนใจมาก ตอนนี้เนี่ยอันจะพยายามเน้นย้ำเลยสำหรับ4ประตูตัวสูงไม่ว่าจะเป็นตัวขับ2เองก็ตามขับ4เองก็ดีหรือจะเป็นตัวเกียร์ธรรมดาหรือจะเป็นตัวเกียร์ออโต้เพราะว่าหลายๆท่านครับก่อนถึงช่วงเทศกาลปีใหม่กำลังหารถใช้งานกันอยู่ทุกคนแน่นอนตรงนี้อันเชื่อแบบ 100% เชื่อแบบใจจริงนะฮะเพราะนั้นครับตัวนี้ body ใหญ่นาวาร่า body ใหญ่เดี๋ยวเราจะมาดูตัว body ใหญ่คันสุดท้าย นั่นคือจะเป็นตัว Mazda BT 50 Pro นะครับอันนี้คือท็อปสุดในรุ่นแล้ว ไม่มีท็อปไปมากกว่านี้แล้ว สำหรับตัวเนี่ยยังเป็น5สูบนะฮะ Mazda ถ้าเกิดในช่วงปัจจุบันตอนนี้เราได้ติดตามข่าวก็จะเป็นตัวเครื่องของ Isuzu แล้ว ไม่ว่าจะเป็นตัว 1.9 นะฮะหรือว่าจะเป็นตัวเครื่อง 3.0 นะครับแต่คันนี้เป็นเครื่อง 3.2 ลิตรเขาเรียกว่าตัว R นะครับซึ่งจะเป็นตัวท็อปสุดออโต้ 4 wheel ขับเคลื่อน4ล้อ ถ้าเกิดตีแบบกลมๆเลยนะฮะออกห้างป้ายแดงล้านหนึ่งแน่นอน นะฮะตีแบบกลมๆเลยคิ้วซุ้มล้อมีแล้วนะครับยางแม็กซิสเบิกใหม่แม็กอลลอยเดิมโรงงานทุกอย่างคือครบทั้งหมด ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมนะครับรถที่เราไล่ดูกันมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นไททัน รถที่เราไล่ดูกันมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นไททันรีโวอีซูนาวาร่าแรนเจอร์หรือว่าจะเป็นตัว BT 50 Pro คันนี้ น่าสนใจกันทั้งหมดนะฮะคราวนี้เนี่ยสำหรับตัว Mazda ราคานะครับจะอยู่ที่ 479,000 บาทนะฮะจะเป็นตัวรถปี 2014 ตัวนี้ก็จะเป็นตัวโฉมก่อน minor change นะครับมันจะมี change กว่านี้ใหม่อีกตัวหนึ่งแล้วก็จะเปลี่ยนเป็นเครื่องยนต์ 1.9 นะครับเพราะนั้นเนี่ยคือตัวท็อปสุดออโต้ 4 wheel ขับเคลื่อน4ล้อ 479,000 นับรวมถึงตัวนาวาร่าด้วย นับรวมถึงตัวแรนเจอร์ด้วยนับรวมถึงตัว Mazda ด้วย เพราะนั้นนะครับแต่ละคันเนี่ยถ้าเกิดเราดูแล้วอยากจะเข้าไปดูคลิปเต็มเพิ่มเติมยังไงก็สามารถเข้าไปดูในช่อง Channel YouTube รถยนต์มือ2ปฏิพัทธ์ออโต้ได้นะครับคราวนี้เนี่ยเราดูแบรนด์หลักกันมาทั้งหมดแล้ว ไม่ว่าจะเป็นอย่างค่ายไหนค่ายไหนค่ายไหนถ้าเกิดเป็น4ประตูตัวสูงเราก็ให้คุณลูกค้าได้รับชมกันอย่างชัดเจน คราวนี้ต้องขึ้นอยู่การตัดสินใจนะครับว่าออปชั่นของตัวรถแบบนั้นเราชอบ body ของตัวรถแบบนี้เราชอบการซ่อมบำรุงดูแลรักษาแบบนี้เราชอบราคาแบบนี้เราชอบไม่ต้องใช้เงินออกรถแบบนี้เราชอบเพราะนั้นครับนี่คือตัวเลือกที่อันยกมาให้เลือกสำหรับพี่ๆทุกท่าน และมันน่าใช้ทุกคันแน่นอนตรงนี้อัน confirm การันตีได้เลยไม่ต้องเป็นห่วงนะฮะว่าซื้อไปแล้วเนี่ยเราจะมีการปล่อยทิ้งเราจะมีการปล่อยขว้าง ไม่มีนะครับอันมีบริการหลังการขายให้ นั่นคือการรับประกันตัวเครื่องและก็เกียร์ 6 เดือน 10,000 กิโลพร้อมกับ W Smart พร้อมกับรถยกช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงให้นานอีก 1 ปี เพราะนั้นพี่ๆครับสำหรับภายในเดือนสิงหาคมนี้ ชอบคันไหน ถูกใจคันไหน และคิดว่าคันไหนเหมาะกับเรามากที่สุด รีบติดต่อเข้ามาได้เลย หรือพี่ๆอยากดูรถรุ่นไหนกันเพิ่มเติม สามารถคอมเมนต์บอกอันด้านใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะฮะต้องขอฝากเจ้าพวกนี้ไว้ด้วยนะครับ ถือว่านับรวมเป็นน้องๆของเราไว้อีกสักคนหนึ่งช่วยพากลับไปดูแล ช่วยพากลับไปใช้งาน ช่วยพากลับไปเป็นส่วนตัวสักทีหนึ่งนะครับ ที่เหลือเอกสารในการออกรถหรือว่าส่วนใดส่วนหนึ่งเพิ่มเติมก็ตามติดต่อมาหลังไมค์นะครับ อันพร้อมยินดีดูแลและก็ให้บริการ หรือไม่งั้นเนี่ยถ้าเกิดในช่วงวันใดวันหนึ่งเราว่าง เข้ามาดูตัวรถที่ร้าน อยากจะไปทดลองขับคันนี้ อยากจะไปทดลองขับคันนั้น อยากจะไปลอง test drive คันนี้ เดี๋ยวไปกับอันจบแน่นอน รายละเอียดที่อะไรต่างๆ เราไม่เข้าใจเดี๋ยวแนะนำให้ ซื้อได้ ขายได้ คุยได้ปรึกษาได้ เพราะนั้นครับขอให้จบภายในร้านปฏิพัทธ์ออโต้เท่านั้น และเดี๋ยวคลิปหน้าเรากลับมาเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ